Can't conceal it, but deep down.
เซอร์ไพรส์มากค่ะ หมาก ปริญให้ของขวัญแทนใจกับคิมเบอร์ลี่ ได้สิ่งนี้ทำแฟนๆถึงกับฟินไปตามๆกันค่ะ
For who I can't go back to. Walking through all the dust.
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มักจะมีโมเมนต์หวานน่ารักออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆสำหรับคู่ของคิมเบอร์ลี่และหมาก ปริญ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ผันตัวจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง ให้แฟนคลับได้ฟินกันต่อแบบยาวๆเลยแหละ
You make me feel so crazy, still
และล่าสุดค่ะใน Instagram ของคิมเบอร์ลี่ก็ได้โพสต์ภาพครบรอบเป็นแฟนกัน ปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 7 แล้ว โดยได้ระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่า 7 ปีแล้วนะ ที่ฉันหยุดอยู่ที่คุณ ส่วนทางฝั่งของหมาก ปริญก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่า Happy 7 Anniversary My Little Daisy เรียกได้ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยก็นึกว่า Pre-Wedding เลยล่ะค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be.